ระหว่างนี้นะครับ ผมขอย้ำแฮชแท็กอีกรอบหนึ่งนะครับ URANUS สองสามสองสี่ X ฟรีน เบคกี้นะครับอ่ะเรียนเชิญทั้ง สี่ คนนะครับ เอาล่ะ พี่เจมส์หายตื่นเต้นยังฮะ
โอเคครับ
โอเคแล้วนะ
ได้อยู่ หลายคนแล้วมีคนช่วยแล้ว
เราไม่เกรงมากแล้วนะครับ เอาล่ะ เรามาคุยเจาะลึกกันดีกว่า เมื่อกี้ได้คุยกันไปแล้วว่าทำไมถึงต้องเป็นฟรีนแล้วก็เบกกี้ พี่บอสบอกว่าพอพออ่าพี่เจมส์บอกว่าพอได้ร่วมงานกันแล้วเนี่ยพอทำ post production แล้วก็เห็นเสน่ห์ในตัวน้อง
ใช่ครับใช่
แล้วพอได้มาถ่ายทำจริง ๆ ไปอ่ะ pilot ที่ถ่ายทำไปเมื่อสักครู่นี้ เป็นยังไงบ้าง ได้ได้ร่วมงานจริง ๆ แล้วแบบนี้
เรารู้สึกว่า Uranus นะครับมันมันเป็นโปรเจกต์ที่ยากนะ ก็เอาโปรเจกต์เนี้ยไปคุยไปคุยกับทาง Idol Fac คุยกับทางพี่เชน คุยกับฟรีนแล้วก็เบกกี้ว่าพี่อยากทำโปรเจกต์นี้มันเป็นหนังอวกาศและใต้ทะเล แต่ว่าหนูต้องต้องเวิร์กช็อปกันเยอะมาก เพราะว่าเราต้องลงไปใต้ทะเลจริงๆ เบกกี้ต้องลงไปจริง ๆ พาคนดูลงไปจริง ๆ และฟรีนก็ต้องขึ้นไปบนอวกาศ คือมันกลับข้างกันอย่างนี้ แต่ว่าพอเราเล่าให้ฟังตอนแรกเรากลัวว่าน้องจะน้องจะเล่นงานให้เราไหม แต่พอเราเล่าน้องกลับตื่นเต้นเราก็อยากเล่น จนวันที่เราไปเวิร์กช็อปนะเวิร์กช็อปครั้งแรก เราได้ fitting เรามีเวลาการทำ pilot น้อยมากนะครับ เราเราเตรียมงานอยู่ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ เราก็ถ่ายทำแค่ สอง วันกับสิ่งที่ทุกคนได้เห็น แล้วก็งาน post production ต่างๆ ที่ทุกคนได้เห็นคือทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างเร็วมาก เราก็ต้องขอบคุณทีมงาน Well Curve ทุกคนนะครับ ทุก department ที่แบบทุ่มทุนทุ่มเทกันทุกคนนะครับ เพื่อให้โปรเจกต์นี้พร้อมถึงน้องสองคนที่ทุ่มเทมากๆอ่ะเดี๋ยวต้องให้น้องสองคนเล่าให้ฟังว่าเจออะไรบ้างกับพี่เจมส์นะครับในวันที่ถ่ายทำ
อยากรู้เหมือนกันว่าตอนตอนที่พี่บอสพี่เจมส์เขาไปชวนเรามา เรารู้สึกยังไงบ้างอะเพราะมันเป็นโปรเจกต์ที่แบบหูมันมันว้าวมากๆอ่ะ
มันว้าวจริงค่ะ ตอนแรกแบบอู้จะเล่นได้เหรอคะ <laughs> หนูจะทำได้เหรอคะ คือตอนแรกที่ที่ที่รู้ว่าจะต้องแบบเล่นทั้งเด็ก ทั้งวัยกลางคนวัยแบบที่มันพลิกทุกอย่างออกไปหมดเลยค่ะ แบบว่า โอ้โห ยากยากมากค่ะ แล้วก็ยิ่งเป็นเอ่ออาชีพที่ไกลตัวมากแบบเราต้องมานั่งจำว่าโลกห่างกับยูเรนัสเท่าไหร่ กี่กิโลเมตรอะไรเงี้ยคือ
ยังจำได้ไหมครับตอนนี้
สองพันเจ็ดร้อยเก้าหมื่นห้าพัน
เกือบแล้วไม่เกือบเกือบจะครบแล้ว
ยากมากยากมากค่ะ
ครับ
แล้วก็ดีดีใจดีใจที่ที่เราได้ถ่ายทำ pilot ด้วยกันใช่ค่ะ น้องเบคเป็นไง
เบกกี้เลยครับ
เบคก็คงเป็นเรื่องอายุเหมือนกันค่ะ จริงๆในเรื่องจะประมาณ สามสิบอ่ะถ้าเห็นช็อตที่เปิดอันแรกเลยคือสามสิบใช่ก็คุยกันว่าเออจะปรับลุคให้สามสิบยังไงดีก็จะต้องนิ่งขึ้นนิ่งขึ้นมากๆแล้วก็แบบใช่จะมีแบบ character ที่อยู่ที่สายตาจะมีความความเศร้าเยอะมากๆค่ะก็ต้องถ่ายทอดให้ออกมาได้ค่ะ
นะครับอันนี้คือเรื่องราวของบทบาทที่ได้รับนะครับพูดถึงคอนเซปต์ของโปรเจกต์นี้กันแล้วกันครับพี่เจมส์ครับเป็นยังไงบ้าง
อ่าก็คือหนังเราโรแมนติกนะครับโรแมนติกแฟนตาซีนะครับแล้วก็มีความเป็น coming of age อยู่ในนี้ด้วย ก็เล่าเรื่องตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่อดีตในปีสี่ห้าแล้วก็สลับไปมาหลายโลกหน่อยครับผมการบ้านก็จะอยู่ที่น้องสองคนแล้วว่าใน character ในทุกๆทุกๆโลกคู่ขนานเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปหมดเลย
อ๋อ
และมันต้องไม่เหมือนกันในการเล่น
เฮ้ยนี่มันคือแบบ multiverse แบบจริงๆเลยอ่ะทำไมถึงมีไอเดียของของ multiverse กันไหมครับหรือว่าพี่เจมส์มีโลกหลายใบไหมครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่
อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวฮะ
ครับครับยังไงฮะ
ก็รู้สึกอยากเห็นเริ่มต้นจากความอยากเห็นหนังไทยในรูปแบบนี้บ้างคือเราดูในหนังของฮอลลีวูด
อืม
แต่ทำไมเกาหลีก็ทำแล้วแต่ทำไมของเรายังไม่ได้ทำกันสักทีก็เลยรู้สึกว่าอยากอยากเห็นที่เป็นของไทยนะครับแล้วก็พอมันมีโอกาสได้ทำก็เลยพยายามใส่ทุกอย่างที่อยากอยากมีอยากเห็น
ครับ
ครับผม
เราได้เห็นใน pilot ไปแล้วใส่ทุกอย่างจริงๆ character ก็อย่างที่พี่เจมส์บอกไปว่าก็ต้องเปลี่ยนเยอะมากเราวาง character ของน้องๆใน
ใช่ครับ
multiverse ต่างๆเอาไว้ยังไงบ้างเราเราสามารถพูดได้ไหมครับ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดีกว่าครับ
เหรอ
มันมันเยอะมากมัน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 มีหลายหลายคู่ขนานนะครับ
จริงเหรอ แล้วฟรีนกับเบกกี้ล่ะครับพอพี่เขาบอกว่าตอนแรกก็คิดว่าอ๋อเล่นเป็น character เดียวแค่โตขึ้นแต่พอมันต้องอ้าวมีหลาย character ในตัวเดียวด้วยเป็นยังไงบ้าง
น่าตื่นเต้นดูเป็น challenge ดีค่ะใช่
วันวันนั้นจำได้ใช่ไหม
วัน
หลายเทคมาก
อ่ะตอนไหนเป็นเป็นเป็นซีนไหนครับพี่เจมส์
ตอนที่เขาต้องอายุสามสิบกว่าเบกกี้โดนไปเป็นสิบเทคป่ะ
โอ้ยากยากเพราะว่าเราแค่ยี่สิบเองแต่เราต้องไปเล่นเป็นสามสิบให้คนดูเชื่อว่าอันนี้สามสิบใช่
ปกติเราก็จะแบบมีความสนุกสนาน
เดียสดใส
ยังมีความเป็นเด็กอยู่
ใช่ค่ะ
แล้วพอไปเล่นเป็นสามสิบกว่าๆแบบนี้ทำการบ้านยังไงบ้างครับ
โอ้หนูก็พยายามเข้าใจ character ให้มากที่สุดแล้วก็สิ่งแรกเลยนะคะอยู่นิ่งๆ
ยากไหมฟรีนที่ที่เบกกี้เขาต้องอยู่นิ่ง
หนูว่ายากค่ะเพราะว่าน้องอ่ะปกติจะเป็นคนที่ซนๆหน่อยแบบว่าแบบเขาเขาจะมี energy ตลอดเวลาแล้วพอเหมือนที่เราเวิร์กช็อปกันคุยกันนะคะพอยิ่งอายุมันเพิ่มขึ้นความนิ่งของเอ่อสายตาของตัวละครเองมันจะเยอะขึ้นมากๆก็เข้าใจว่ามันยากจริงๆใช่มันมันมันจะมีความยากของของแต่ละตัวละครเป็นเป็นซีนซีนไปด้วยค่ะใช่
ๆครับ แล้วการที่จะเป็น freediver หรือว่านักกีฬา freedive เนี่ย เราเคยดำน้ำอยู่แล้วไหมครับ
จริงๆไม่เคยดำน้ำแต่เป็นความฝันที่จะได้ว่ายน้ำกับฉลาม
ว้าว
ใช่แต่ในใน Freediver ก็คือเราจะต้องไปดำน้ำในทะเลถ่ายในทะเลจริงๆก็น่าจะเป็น challenge กับตัวเองมากๆเหมือนกัน
ซึ่งคำว่า free dive เนี่ยคือว่าดำลงไปโดยที่ไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย
ใช่ไม่ไม่มีเลยค่ะ
สุดยอดมาก ปกติได้แบบ ห้า เมตร สิบ เมตร นี่คือแบบ โอ้เหนื่อยแล้ว
ไปลุย
<laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าเบกกี้จะลงไปได้ขนาดไหน เดี๋ยวก็ติดตามด้วย
ใช
นะครั่บ ในการไป
ค่ะ
free dive ครั้งนี้ ลงดิ่งใต้ทะเลไปละฟรีนครับเราขึ้นไปข้างบน
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างความมัน
โอ้
เชื่อว่ามันมีความฝันของเด็กๆนั่นแหละว่าเราอยากจะเป็น astronaut นักบินอวกาศ
มันค่อนข้างห่างไกลชีวิตฟรีนไปเยอะมากเลย
ตอนเด็กๆเคยฝันอยากเป็นอะไรบ้างไหมครับ
ตอนแรกหนูจะฝันแค่เป็นหมอเป็นพยาบาลอะไรเงี้ยค่ะแต่ไม่เคยฝันว่าชีวิตหนึ่งจะต้องไปขึ้นยานอวกาศอะไรเงี้ยแต่แต่แต่เป็นคนที่ชอบดวงดาวชอบท้องฟ้าอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแต่พอเอ่ออย่างใน pilot อย่างเงี้ยก็ได้เห็นหนูขึ้นอวกาศขึ้นยานไปละ
นี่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 ฮะ อ่า
ใช่ก็คือเราไปขึ้นสลิงกันแทนค่ะ <laughs> ใช่เป็นครั้งแรกในการที่ใช้สลิงแล้วก็อยู่ในนั้นทั้ง
อ๋อ <laughs>
ทั้งวัน
น่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่มันแบบมันมันมันตื่นเต้นมากมันเหมือนเราเราเราได้ลอยได้จริงๆแล้วก็ได้ปล่อยปล่อยร่างกายไปกับตามสิ่งที่ที่โดนยึดอะค่ะแล้วก็ ซี จี เก่งมากๆในการตัดสายสลิงสายอะไรหนูจะต้องเป็นคนแบบว่าลอยเข้าไปเอื้อมเอากล้องเอาอะไรต้องทำให้รู้สึกว่าเราไม่มีน้ำหนักในนั้นเลย
อ่า
เพราะว่าในอวกาศมันจะไม่มีแรงโน้มถ่วงใช่ไหมคะก็ค่อนข้างยากมากๆเพราะว่าบางทีเราจะเผลอแบบเผลอเอามือแบบมีน้ำหนักในการที่แบบจริงๆมันต้องแบบปล่อยให้ไหลไปเลยแบบใช่ก็ค่อนข้างยากมากๆค่ะ
น่าสนุกมากเลยนะ
โอ้
อันนี้ไปถ่ายทำกันที่ไหนอ่ะ
ถ่ายทำที่สตูดิโอครับจริงๆเราอะมีเวลาถ่ายทำสองวัน
ครับ
ซีนที่เห็นข้างนอกทั้งหมดอะเราถ่ายแค่หนึ่งวัน
อืม
แล้วก็ให้ฟรีนอะลอยอยู่หนึ่งวัน
ลอยอย่างเงี้ยทั้งวัน
ลอยเนี่ยทั้งวันตั้งแต่เช้าถึงค่ำอะฟรีนลอย
เพราะฉะนั้นเบกกี้ถ่ายวันเดียว
ถ่ายสองคนอ่ะหนึ่งวัน แล้วก็พาฟรีนมาลอยอีกหนึ่งวัน
สองคนหนึ่งวัน
ใช่ครับ
เห็นว่ามีที่ปรึกษาในเรื่องของการขึ้นอวกาศด้วยใช่ไหมครับพี่เจมส์
ใช่ครับ เราโชคดีที่เราได้เราได้จิสด้าสถาบันอวกาศของไทยนะครับ มาช่วยเป็นที่ปรึกษาทั้งในเรื่องของอวกาศ แล้วก็เรื่องของ สถานีอวกาศจากยานต่างๆ ที่เราต้องถ่ายเราต้อง set up ขึ้นมาครับ
โอ้โหสุดยอดมากเดี๋ยวก็รอดูว่าพอปล่อยมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับแอบถามฟรีนหน่อย เมื่อกี้แอบเห็นละตอนตอนที่เรายืนอยู่หน้าร้านขายของชำ
อือหือ
ร้อนไหมครับ
โอ้ สุดๆค่ะ
เพราะว่านอกจากใส่ชุดอวกาศแล้วใส่เสื้อคอเต่าข้างในอีก
อ่าใช่เพราะว่ามันชุดมันค่อนข้างที่จะหนาแล้วก็ มันจะต้อง save ทั้งเอ่อร่างกายแล้วก็ ชุดก็ค่อนข้าง หนามากแล้วก็เอ่อเยมัสเมโลข้างหลังก็ค่อนข้าง <laughs> หนักมากเหมือนกันใช่ค่ะแต่ก็สู้สู้สู้แล้วก็นอกนอกจากจะต้องอยู่ในชุดเราก็ต้องทำอารมณ์ด้วยก็ control หลายอย่างเลยแล้วก็หัวที่ครอบค่อนข้างหนักเลยค่ะ
น้ำตาก็จะไหลง่ายหน่อยเนาะซีนนี้เพราะมันร้อนแล้วแบบพี่หนุ่มไม่ไหวแล้ว <laughs> เออแต่นี่เพิ่งถ่ายทำกันไปวันสองวันแต่ว่าหลังจากที่หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะมีถ่ายตัวเต็มกันก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวคงต้องมาคุยกันหลังจากนั้นทีหนึ่งว่าพอได้เข้ากับ character ต่างๆเราเป็นอย่างไรกันบ้าง
ครับ
นะฮะเอาเรามาคุยกันถึงเรื่องซีนต่างๆนะครับเมื่อกี้เห็นพูดไปแล้วหนึ่งซีนคือซีนที่บนสลิง
ใช่ค่ะ
เห็นว่าจะมีอยู่สามสี่ซีนที่ชอบชอบกันใช่ไหมครับ เมื่อกี้ซีนแรก
ใช
เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังสักรอบหนึ่ง
่ โอ้เป็นซีนตอนแรกอะหนูเห็นใน breakdown ใช่ไหมคะพี่บอสที่แบบว่ามีแค่ไม่กี่ซีนน้องฟรีนหนูขึ้นสลิงสามซีนค่ะแบบหนูก็เย้ดีใจจังสรุปคือทั้งวันหนูขึ้นอยู่ทั้งวัน
พี่บอสไปหลอกน้องเหรอครับพี่บอส
มันมีสามซีนจริงๆสามซีนจริง
มีสามซีนค่ะ
ๆ ที่เห็นครับ แต่ว่าแต่ละซีนอ่ะด้วย mechanic ความเป็นหนังอวกาศมันยากนะครับ ซึ่งผมว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นหนังอวกาศเรื่องแรกของประเทศไทย แล้วสิ่งที่น้องต้องขึ้นอ่ะมัน มันต้องอยู่ข้างบนนะนะครับ สลิงต้องยึดต้องเจาะชุดนะ
อืม เจาะชุดใช่
ค่อยๆลอยต้องซ้อมอะไรเงี้ยครับทีมสลิงต้องดึงต้องทำงานเป็น mechanic แล้วทีม ซี จี ต้องเอาคอมไปตั้ง แล้วก็ match ตอนนั้นเลยว่าอ่ะสิ่งที่ถ่ายเนี่ยมันออกมาเป็นยังไง เราดูกันแบบ real time นะตอนนั้นเราทำ ซี จี กันหน้างาน
ต้องออกมาเนียนมากนะ
ใช่ใช่ครับ
feeling การที่เราไป ลอยอยู่ข้างบนเป็นยังไงบ้างอะ
มันต้องใช้ image เยอะมากค่ะว่า เออเราจะลอยไปทำอะไร แล้วเราลอยอยู่ที่ไหน วงกลมนี้คืออะไร เราจะมองเห็นอะไร แล้วข้างๆเราคืออะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วทุกอย่างมันไร้ไร้แรงโน้มถ่วงหมดเลย มันต้อง จินตนาการค่อนข้างเยอะค่ะ
ครับซึ่งในซีนนี้ที่เราเห็นไปใน pilot ตอนที่เรามองออกไปข้างนอกเราเราจินตนาการเป็นอะไรอะคือคือเห็นหน้าเขาเหรอหรือว่าไง
เราต้องเห็น ใช่เราต้องเห็นหน้าเอ่อแคทแล้วก็เป็นเห็นดาวที่เรากำลังจะไปถึงตรงนั้นให้ได้แล้วซึ่งดาวยูเรนัสที่เรามีความฝันว่าเราจะไปเนี่ยคือมันไกลมากๆที่สุดในระบบสุริยะจักรวาลใช่ค่ะซึ่งมันแทบจะ
อ่า ครับ
impossible เลยแต่ว่าลินทำได้
สุดยอดนะครับนี่เราเป็นช็อตแรกที่ค่อนข้างจะแค่เริ่มมาก็ยากแล้วอะ
อืม
ของเบกกี้เราเรารู้สึกว่าของเราง่ายไปเลยไหม
โอ้ไม่ไม่ไม่ง่าย
ไม่ง่าย
จริงเหรอเพราะเราก็ต้องเล่นโตกว่าวัยด้วย
เลยค่ะใช่ ใช่จริงๆวันนั้นหนูถ่ายถ่ายคนแรกเลยใช่แล้วก็ก็จะมีหลายๆซีนหลายๆอารมณ์แต่อารมณ์ที่น่าจะอยากพูดถึงสุดก็น่าจะเป็นทะเลใช่ มันจะมีการ <laughs> ลงไปร้องไห้กับน้ำเลย
คือช็อตนี้ป่ะครับ
ใช่ใช่ช็อตนี้เลยค่ะ คือ ตอนแรกหนูก็กังวลนะเอ๊ะจะเล่นเล่นได้หรือเปล่าจะยังโอ้โอ้อุ๊ย <laughs> มันเจ็บปวดเหลือเกินซีนนี้ใช่ แล้วคือหนูก็โอเคปล่อยเลยอยู่กับบรรยากาศในนะตอนนั้นคิดถึงเหตุการณ์ตอนนั้นแล้วก็มันโอ้มันเจ็บมันเจ็บหัวใจมากมันร้องไห้ประมาณสิบนาทีอะแล้วก็พี่เจมส์บอกลงไปกับน้ำ <laughs> หนูก็ <laughs> แล้วก็ลงไปจริงใช่ก็ก็รู้สึกว่าซีนนี้แบบ เล่นสุดมากๆค่ะ
พี่เจมส์ครับ ตอนนั้นพี่เจมส์คิดอะไรอยู่ครับ
เห็นน้องอารมณ์กำลังได้นะ ตอน brief ก็คือให้ยืนเอาแต่ รู้สึกว่ามันต้องนั่งลง แต่ที่น่ากลัวคือทีม costume ครับเพราะชุดนั้นเกือบสองแสน
โอ้โห
<laughs> ใช่ฮะ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
ชุดสีดำเนี่ยนะ
ใช่ครับ
โอ้ my god อ่าเบกกี้วันนั้นรู้ไหมฮะ
ไม่ไม่รู้ค่ะไม่รู้ค่ะ
อ่าถ้าเกิดรู้หนูก็คงบอกว่าหนูไม่ลงดีกว่าครับพี่
หนูยืนดีกว่า
อ๋อ โหสุดยอดมากนะครับ
ใช่ใช่
ไม่ธรรมดานะฮะแต่ว่านอกจากนี้จะมีซีนที่ บอกว่าต้องต้องพูดถึงดาวยูเรนัสใช่ไหมที่บอกว่าระยะห่างของยูเรนัสเมื่อกี้ที่ฟรีนพู่ดไป
ใช ค่ะ
ซึ่งวันนี้ทีมงานเขาไม่รู้ว่าเขาอยากแกล้งฟรีนหรือเปล่าหรืออะไรไงเขาเขาใส่มาบอกว่าอยากจะให้ฟรีนลองเล่นซีนนี้ดูหน่อยซีนที่พูดถึงระยะห่างของยูเรนัสแล้วก็ให้เบกกี้เป็นคนที่
อ๋อ
นั่งขำอยู่ข้างๆว่าพี่ฟรีนจะทำได้หรือเปล่า
ใช่ใช่คือลุ้นลุ้นกัน
หนูอยากหนูอยากพูดว่าหนูอยากพูดว่าที่นั่งอ่านบท pilot ทั้งหมดอะค่ะหนูไม่กังวลบทไหนเลยเท่า สองพันเจ็ดร้อยเก้าแสนห้าหมื่นกิโลเมตรอันนี้
ยับยับ
หนูนั่งท่องทั้งวันที่ถ่ายแล้วแบบ ถูกไหมอะ ถูกปะคะอันเนี้ย <laughs> กิโลเมตรอันเนี้ย
แล้วเมื่อกี้ถูกไหม
ไม่รู้ค่ะ มันยากมันยากจริงๆแล้วมันต้องต้องเป็นศัพท์ที่แบบต้องเป๊ะเป็นวิชาการเป๊ะเป๊ะเลยเพราะว่าเขาจะต้องซีเรียสกับการจำอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างเยอะใช่
ครับ
สองพันเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันเออไม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่คือที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลที่บอกว่ามันยากเนี่ยเราจะให้ฟรีนลองทำดูนะครับหันไปมองหน้าเบกกี้แล้วก็เล่นซีนนี้ให้เราดูหน่อยไอ้ตัวเลขเมื่อสักครู่นี้ทุกคนลองลองเช็คกันดูว่าถูกหรือเปล่าเปิด Google กันได้นะตอนนี้
ทำไมถึงชอบดาวยูเรนัส
เพราะว่าเออแคทรู้ปะว่าดาวเออโลกเออเออโลกกับดาวยูเรนัสอะห่างกันตั้งสองพันเจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพันกิโลเมตรถูกไหมนะไม่รู้
สองพันเจ็ดแสน
น่าจะ
แสน
ต้องสองล้านเจ็ดแสนป่ะ
มันสองพัน
พี่บอส
พี่เจพี่เจเป็น
สองพัน
พี่เจมส์
คนเขียนบท ต้องพี่เจเป็นคนเขียนบทครับ
พี่เจมันสองพัน
ขอเปิดดูอีกทีได้ไหมครับ
เนี่ยเรายังจำไม่ได้เลยไปให้น้องจำอะไรขนาดนี้
นั่นแหละ
จริงๆพูดก็ได้แค่ว่าสองล้านเจ็ดแสนกว่ากิโลเมตรก็ได้พี่เจมส์
ก็ตอนมันเขียนมันมันมีใน
สองล้าน
Google ไง พี่ก็แค่พิมพ์เข้าไป ที่เหลือก็หน้าที่เขาละ
ได้ยินว่าได้ยินว่าฟรีนเขียนแล้วก็แปะ Post-it เต็มห้องก่อนวันถ่าย
ใช่วันที่คือคือหนูอะจะเป็นคนที่ทำการบ้านกับบทค่อนข้างเยอะมากแล้วบทที่เป็นคำพูดอะไรเงี้ยก็แค่ทำความเข้าใจแต่อันเนี้ยคือมันต้องจำอ่ะมันต้องจำจริงๆแล้วหนูจำไม่ได้หนูก็ต้องเขียน Post-it แปะรอบห้องเลยสมมติว่าวันนี้เดินไปที่ตู้เย็นก็จะอ่านวันนี้วันนี้เดินอาบน้ำก็จะเห็นแล้วก็จะสองพันเจ็ดแสนโอเคถ่ายเดินไปตรงนี้ก็จะเห็นอีก Post-it เต็มห้อง
กี่เทคครับทั้งหมด
โอ้เรากี่ take คะ
หลาย take เหมือนกัน
หลาย take เหมือนกัน
หลาย take อยู่ฮะ
ใช่หลาย take หลาย take ค่ะ
โอเคก็ผ่านมาได้ด้วยดี
ผ่าน
ใช่
นะครับ
มาได้
ครับใช่
ก็น่าจะเป็นเรื่องราวคร่าวๆแหละประมาณนี้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกกันไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะครับว่าพี่บอสจะมาเล่าให้ฟังว่าถ้าเกิดแฟนๆหรือว่า inter fan ก็ตามนะครับอยากจะมาอยู่ใกล้ชิดน้องๆมากยิ่งขึ้นพี่บอสมีมีอะไรช่องทางไหนให้แบบทุกคนได้มาใกล้ชิดน้องๆบ้างครับ
โอเคครับ เราก็จะมีเว็บ Uranus สองสามสองสี่ นะครับ เป็น fandom community นะครับ ที่เราคุยกับฟรีนกับเบกกี้ว่า เฮ้ย เราอยาก เราอยากให้แฟนคลับอะได้มาติดตามโปรเจกต์นี้ ใกล้ชิดเรา ใกล้ชิดน้องไปด้วยกันนะครับ
อ๋องั้นก็แปลว่าโปรเจกต์นี้คือตั้งแต่หลังจากนี้ปุ๊บตั้งแต่เริ่มถ่ายทำปุ๊บเนี่ยจะเห็นภาพเบื้องหลังต่างๆแบบ
ใช่
Exclusive อย่างเงี้ยเหรอฮะ
ตั้งแต่วันนี้เลยครับ ตั้งแต่วันนี้ทุกคนจะได้เห็นเว็บ
ว้าว
Uranus สองสามสองสี่ นะครับ ซึ่งในตัวเว็บเนี่ยเราก็จะคุยกับน้องนะครับว่าแบบอ่ะแต่ละเดือนเราอยากทำอะไรเราลงไปถ่ายเรามีอะไรอยากมาแอบ spoil ให้กับแฟนคลับทั้งโลกได้ดูนะครับว่ามี product อะไรต่างๆที่น้องอยากทำที่น้องอยากคิดอยากเล่นในนั้นนะครับก็จะให้ เรามาร่วมกันทำในนี้ครับ
อืมแล้วถ้าเกิดเมื่อกี้เราพูดไปตอนแรกว่าให้ลองเข้าไปดูตั้งแต่ตอนนี้แล้ว
ใช่ครับ
แล้วสมัครได้แล้วไหมครับวันนี้
วันนี้สมัครได้แล้วนะครับ เรามี Membership สมัครได้แล้วนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเราก็จะมีแบบ Product Merchandise ขายรายได้ต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะครับ เราก็จะแบบเอารายได้เนี่ยไปทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ ช่วยเรื่องทะเลนะครับ เพราะว่าด้วยความที่โปรเจกต์เนี้ยเราตั้งใจที่จะถ่ายที่ทะเลนะครับ ที่พังงา เรารู้สึกว่าทะเลไทยมันสวยนะครับ เราอยากให้คนทั้งโลกได้เห็นทะเลไทยสวยๆ ได้เห็นโลกใต้ทะเลสวยๆ เราอยากพาเบกกี้ไปดูฉลามใต้ทะเล
มีไหมมีมี
สวยๆ
plan ไหม
เรามีแผนครับ พี่ออฟเลือกมาแล้วว่าฉลามอยู่ที่ไหน
อ่า
เราก็จะพาน้องไปดูฉลามให้ได้
ว้าว
ซึ่งเราก็อยากให้แฟนคลับทั้งโลกอ่ะได้เห็นเบกกี้ใกล้ชิดฉลาม เราก็จะปล่อยพี่เจมส์กับเบกกี้ลงไปด้วย
ก็คือไม่ได้ลงไปในกรงนะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ลงไปเลยลงไป
เบกเบกกี้ลงไปครับพี่อยู่บนเรือ
เอ๋
มันดูเหมือนว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะ แต่ว่าวันนี้ถ้าเกิดสมัครวันนี้เรามีความพิเศษด้วยใช่ไหมครับพี่บอส
ใช่ ใช่ครับ วันนี้สมัครได้แล้วนะครับ แล้วก็ใครที่สมัครวันนี้เราจะมีคูปองให้ สามร้อย บาทนะครับ ถ้าใครอยากซื้อเสื้อนะครับ ตอนนี้เรา
เฮ้ยตอนนี้อ่ะ
เรามีเสื้อนะครับ
ในแบบเรายืนให้ดูหน่อยฮะ ในแบบทั้งสองท่านเรียนเชิญยืนให้ดูหน่อยฮะพี่เจมส์ฮะอ่าโชว์หน่อยเอามีสองสีด้วย
ใช่ครับ มีสองสีครับ แล้วก็ได้ดีไซเนอร์ครับ เป็นสไตลิสต์เป็นเป็นพี่สิทธิ์นะครับ พี่สิทธิ์ที่ทำสไตลิสต์ให้โปรเจกต์นี้เรามาช่วยทำนะครับ
แต่ว่าแน่นอนว่าเราพูดถึงน้องๆทั้งสองคนด้วย
ใช่ครับใช่
เราก็มี ส่วนร่วมเยอะเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทั้งฟรีนทั้งเบกกี้เลย
Product ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ merchandise ต่างๆ
โอ้มัน มันพูดได้หรือเปล่านะ
พูดได้ไหมครับพี่บอสครับหัน
ไม่ได้
อ๋อพูดไม่
มามองหน้า
หรอ
ได้
พี่บอส
แอบ spoil นิดหน่อย
จะมีจะมี
ใช
ได้
มี่
มันอืมมันพูดไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
พูดไม่ได้เออมันจะมีเออ like โมเดลบางอย่างเกิดขึ้นใช่ค่ะ
ยาที่เออเป็นตัว character
ใช่ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามเพราะว่ามัน limited มากๆค่ะ
อ่าพูดได้แค่นี้ใช
ค่ะ
เมื่อ่กี้หันไปด้านล่างผู้บริหารมองแล้วอืมไม่ได้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนถ้าเกิดใครอยากรู้ก็ไปสมัครกันได้นะครับ เริ่มตั้งแต่วันนี้แล้ว ดับเบิลยู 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 ดอท ยูเรนัส สองสามสองสี่ นั่นเองนะครับ เอาล่ะ แต่ว่าตอนนี้เราจะมีเป็นภาพเบื้องหลังด้วย ที่ไปถ่ายทำมา เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะได้ความ Exclusive แบบนี้นี่เป็นคอนเทนต์แบบเรียกน้ำจิ้ม
ใช่ครับ
เรียกน้ำย่อยกันก่อน แต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากจะเห็นเรื่อยๆจนโปรเจกต์นี้จบเลยก็ไปสมัครนะฮะพูดตรงๆ
ใช่ครับ ไปสมัครยูเรนัสสองสามสองสี่เดี๋ยวเราจะมีของอะไรบางอย่างออกมาให้ทุกคนได้เห็นในนั้นนะครับ แล้วก็มันจะมี box set box set หนึ่งที่เราจะเก็บสะสมของตั้งแต่วันที่เริ่มถ่ายทำจนถ่ายทำเสร็จ แล้วก็ส่งให้กับแฟนคลับทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมอยู่ในนั้นนะครับ จะได้ของที่อยู่ในหนังที่น้องสองคนใช้จริง ๆ ที่อยู่ในหนัง
สุดยอด เพราะฉะนั้นรีบเข้าไปได้เลยนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราดู วี ดี อาร์ เบื้องหลังตรงนี้กันก่อนนะถ้าเกิดพร้อมกันแล้ว เรียนเชิญรับชมกันเลยครับ
Hi, Mom. Yeah, I've arrived at home.
อืมก็อืมนะนะเดี๋ยวก็ไปเอง
Arrived at home. ถูกต้องแล้ว I arrived at home.
อ่ะเขาแค่หันหันไปมองว่ามันยังทำงานได้อยู่ไหมนะ มวลความรู้สึกนั่นแหละ กับบ้านหลังนี้แม่ ด้วย
ความรู้สึก
ใช่เราไป เราไป
พร้อม smooth and action
หนูต้องรู้สึกอะไรพี่เจมส์อยู่ไหนเนี่ย
รู้สึกร้อน
หนูรู้สึกอะไรตอนเนี้ย ร้อนร้อนเนี่ยรู้สึกนั่นแหละ
ชอบแบบเห็นไหม เอา slate แล้วนะ
ตอนนี้พี่ฟรีนทำอะไรอยู่
ฟรีนกำลังใส่ชุดอวกาศกลางถนน ร้อนตายไม่รู้ทำอะไรอยู่ตรงนั้น เอ๊ะรู้ไหมว่าเป็นซีนอะไร
ซีนอ่า
เออ
ลิงลิงยืนดูแคทพี่แคทยืนดูลิงถ่ายรูปแคท
จริงปะเนี่ย ซับซ้อนเวอร์
อีกทีนะ
แต่ก็ก็อยากเห็นเหมือนกันว่าพอประประกบเลยอ่ะจะเป็นยังไง
อือหือ
จะยืนตรงนี้ก่อน เออ
ร้อน
ขอเสียงปรบมือ เป็นยังไงบ้างทุกคนครับเรียนเชิญทุกท่านกลับมาตรงกลางเวทีอีกรอบนึงนะครับ สุดยอดไหมอะ เห็นไหมคือแบบกว่าจะได้ออกมาเรื่องหนึ่งเนี่ยเมื่อกี้แค่ pilot แค่
ใช่
สี่ห้าที
ใช่ครับประมาณหกนาที
ดู post production อลังการมาก เพราะฉะนั้นเห็นแล้วมั่นใจได้เลยนะครับว่า
ใช่
ดีอย่างแน่นอน
ครับ
โอเค สุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ฝากทุกท่านหน่อยละกัน ฝากผลงานหน่อยนะครับ เริ่มต้นจากใครดี เอาเอาฝั่งพี่เจมส์ก่อนละกัน
อ่าก็ ฝาก Well Curve นะครับสตูดิโอแล้วก็หนังเรื่องต่อไปปีหน้าทุกคนได้ดูกันแน่ครับ
ครับผมพี่บอสครับ
ก็ขอฝาก Well Curve Studio นะครับ ถึงเราจะเป็นสตูดิโอน้องใหม่ แต่ว่าเราก็อยากให้ทุกคนได้เห็นหนังใหม่ๆ เราอยากให้ทุกคนได้เห็นหนังอวกาศที่ฟรีนและเบกกี้จะพาทุกคนล่องลอยไปในอวกาศและลงใต้ทะเล เราอยากให้ทุกคนได้ เห็นความสวยงามของทะเลไทยมาช่วยกันผลักดันหนังไทยให้ ออกสู่ต่างประเทศเยอะๆ ให้ทุกคนได้เห็นประเทศไทยเยอะๆ เห็นงานของไทยเจ๋งๆ แล้วก็โปรเจกต์นี้เราคุยกับน้องสองคนว่าเราอยากเอาโปรเจกต์นี้ไปเทศกาลหนังทั่วโลก แล้วอยากเราอยากให้ ฟรีนและเบกกี้ได้รับรางวัลนักแสดงยอดเยี่ยมทั้งโลกนะครับ ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยครับ ขอบคุณมาก
หวังว่านะครับ เดี๋ยวรอติดตามอย่างแน่นอนนะครับ ขอเสียงให้กับพี่บอสแล้วก็พี่เจมส์ด้วยนะครับ แอบถามนิดนึงเมื่อกี้เราไปถ่ายทำกันกันที่ไหนนะครับ
ถ่ายทำที่ระยองครับ
อ่าแล้วโลหลักล่ะครับ
แล้วก็
โลหลักจะไปถ่ายที่ไหนที่ที่ plan เอาไว้
โลหลักเนี่ยเราจะถ่ายที่พังงาครับ ซึ่ง แล้วก็จะมีอีกหลาย ๆ ที่นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนจะได้เห็นความสวยของทะเลไทยแน่นอนจากโปรเจกต์นี้
ครับผม ได้เห็นอวกาศแล้วยังไม่ได้เห็นทะเลนะ
ครับ
เดี๋ยวรอแล้วกันว่าทะเลจะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้ามาดูเบกกี้มามา freedive ต่อไปเอาละน้องๆทั้งสองท่านครับ ก็ฝากผลงานเรื่องนี้กันสักเล็กน้อยครับ
ได้ค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจค่ะให้ทั้งฟรีนเบคกี้เนาะแล้วก็พี่ๆทีมงานนักแสดงทุกคนเลยแล้วก็รวมถึง Well Curve ด้วยค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะกับ Uranus ค่ะ
อ่า
ปิดท้ายดีกว่าที่น้องเล็กของเราวันนี้เบกกี้ครับ
ใช่ อ๋อเดี๋ยวนะปรับภาษาก่อน So, um, yep, so you've seen the Uranus pilot, right? I, I hope you enjoyed it, and you're gonna get to see Uranus twenty-three twenty-four next year. So after this, we're probably gonna be workshop and working very, very hard on achieving this new challenge, and hopefully you guys will support it. Yep, and also hope to leave Bell Curve as well with you guys. Thank you.
ขอเสียงปรบมือนะครับ Big round of applause to all of them เอาละครับทุกคนครับก็นี่เป็นเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับต้องถัดไปครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปร่วมกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรียนเชิญเลยนะครับ ทั้งสี่ท่านอยู่เราบนเวทีกัน